สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นคาบที่ สิบ เนาะคุณครูก็ต้องขอพูดว่าสวัสดีปีใหม่นักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะครับ คลิปวันนี้เนี่ย ถ้านักเรียนได้เปิดดูก็น่าจะเป็นในช่วงของ เปิดปีใหม่พอดีนะครับ เป็นคาบที่ สิบ นะครับ เราตอนนี้เรามาครึ่งทางแล้วนะครับนะ บทเรียนของเราก็ยังคงดำเนินต่อไปนะครับ วันนี้เรามาหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมอื่นๆอีก ซึ่งวันนี้ พื้นที่ที่คุณครูจะให้นักเรียนหาเนี่ยจะเป็นรูปของพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน และก็รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวโดยใช้เส้นทแยงมุมนะครับ เน้นย้ำว่าโดยใช้เส้นทแยงมุม เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยจริงๆแล้วเราจะมีสูตรในการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือความยาวด้านคูณความยาวด้านใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าในรูปนั้นหรือในโจทย์นั้น เขาไม่ได้ระบุความยาวของด้านมา แต่ ให้เป็นเส้นทแยงมุมมาแทนนั้น นักเรียนก็จะต้องมีนักเรียนก็จะมี วิธีในการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอีกรูปแบบหนึ่งนะครับนะ เพราะว่าในการหาพื้นที่เนี่ยไม่ได้มีแค่สูตรเดียว สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่หนูเคยเรียนมาในชั้นป .สี่ ป .ห้า ในการหาพื้นที่นั้นจะต้องใช้ความยาวด้านคูณกับความยาวด้านใช่ไหม แต่คราวนี้แต่ด้วยจำกัดด้วยโจทย์เนี่ยเขาไม่ได้ระบุความยาวด้านมา และนักเรียนจะใช้ไม้บรรทัดในการวัด ก็ไม่ได้ เพราะว่ารูปจริงๆนั้น บางทีใช้ไม้บรรทัดวัดเนี่ยรูปมันกำหนดอยู่ในกระดาษเนี่ยมันก็ไม่ได้ความยาวด้าน ที่เป็นความยาวด้านจริงๆของโจทย์นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ สูตรอีกสูตรหนึ่ง ซึ่งถ้าให้เส้นทแยงมุมมา เราก็ต้องเลือกใช้สูตรที่เกี่ยวกับเส้นทแยงมุมมาใช้ในการหาพื้นที่ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็เช่นเดียวกัน สี่เหลี่ยมรูปว่าวก็เช่นเดียวกัน แล้วคราวนี้พูดถึงเส้นทแยงมุม เส้นทแยงมุมคืออะไร ก็คือเส้นที่ลากจากมุมหนึ่งไปยังมุมหนึ่ง นะครับ ที่อยู่ตรงข้ามกัน โดย รูปสี่เหลี่ยมจะมีเส้นทแยงมุมอยู่แค่สองเส้นเท่านั้นนะครับ รูปสี่เหลี่ยมจะมีเส้นทแยงมุมอยู่ทั้งหมดสองเส้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นในโจทย์เหล่านี้ที่เกี่ยวกับการหาพื้นที่โดยใช้เส้นทแยงมุม นักเรียนจะต้อง รู้จักเส้นทแยงมุม หาให้ได้ว่าเส้นทแยงมุมแต่ละเส้นยาวเท่าไหร่นะครับนะ แล้วจะเอามาใช้ในการหา พื้นที่ คราวนี้ เนื่องจากว่าโจ ในเรื่องของเราเนี่ยพูดถึง การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวแต่จริงๆแล้วทั้งสามเรื่อง ใช้เส้นทแยงมุม โดยมีสูตรเดียวกัน ไม่ว่าจะหาทั้งสามรูปอย่างไร แต่สูตรที่ใช้มีอยู่แค่สูตรเดียวเท่านั้น ให้นักเรียนจำสูตรนี้ให้ได้ครับ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว เราจะใช้สูตรเดียวกันที่ว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุม ผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุม เส้นทแยงมุมมีอยู่สองเส้น ก็เอาทั้งสองเส้นมาคูณกัน นั่นก็คือผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุม เส้นทแยงมุมมีสองเส้น ก็เอาสองเส้นมาคูณกัน เราก็จะได้เป็นผลคูณนะครับ แล้วไปคูณกับเศษหนึ่งส่วนสองเนาะคราวนี้เรามาดูตัวอย่างที่คุณครูจะแนะนำให้นะครับ ตัวอย่างรูปนี้ครับ หาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว อดทน ที่เส้นทแยงมุมยาวเส้นละ หนึ่งจุดสอง เมตร คำว่าเส้นละเส้นทแยงมุมยาวเส้นละ หนึ่งจุดสอง เมตร รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวมีเส้นทแยงมุมอยู่สองเส้น ยาวเส้นละ หนึ่งจุดสอง เมตร แสดงว่าเส้นที่หนึ่งก็ หนึ่งจุดสอง เมตร เส้นที่สองก็ หนึ่งจุดสอง เมตร แสดงว่าข้อนี้เส้นทแยงมุมสองเส้นมีความยาวเท่ากันใช่ไหมครับ คราวนี้รูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวแน่นอนครับ ในการหาพื้นที่ถ้าเขาระบุเส้นทแยงมุมมาให้ เราก็ใช้สูตรในการหาพื้นที่ของรูปนั้นๆ โดยใช้เส้นทแยงมุมเลยอ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ครับ เราก็จะได้ว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว อ ด ท น เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของความยาวของเส้นทะแยงมุม เอาละครับ เราเขียนสูตรไปแล้ว เราเลือกสูตรได้แล้วใช่ไหมครับ คราวนี้ก็คือใส่แทนค่าลงไป เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณ อ่ะ มีอยู่สองเส้น นักเรียนก็ใส่ให้ได้สองเส้น สองเส้นก็คือ หนึ่งจุดสองคูณหนึ่งจุดสอง มีหน่วยเป็นตารางเมตร หน่วยย่อยเป็นเมตร เพราะฉะนั้นพื้นที่ของข้อนี้จะต้องหน่วยเป็นตารางเมตร ได้สังเกตดูสิครับ คุณครูใช้ หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดสอง เพราะข้างหลังเขาพูดถึงผลคูณของความยาวเส้นทแยงมุม เส้นทแยงมุมมีสองเส้น แล้วก็เท่ากันด้วย เราก็ต้องเขียน หนึ่งจุดสอง คูณกับ หนึ่งจุดสอง นะครับ อ่ะ คูณกันเลย ได้เท่าไหร่ครับ อ่า คูณกันเลย ได้เท่าไหร่ ข้อนี้ ได้เท่าไหร่ หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดสอง ตรงนี้ได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดสอง คูณกับ หนึ่งจุดสอง ได้เท่ากับ หนึ่งจุดสี่สี่ ใช่ไหมอ่าได้ หนึ่งจุดสี่สี่ หารสอง หารสองก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ หารสอง นี้ หารเป็นไหม คุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะหารได้นะครับ หนึ่งจุดสี่สี่ หารสองทำไมคุณครูหารสองเพราะว่าเราคูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสองใช่ไหมครับหารสองอ่า ลบกันเลยใส่จุด ดึงสี่ สอง เจ็ด สิบสี่ลบเหลือสี่เออลบเหลือศูนย์ดึงสี่สองสองสี่ลบเหลือศูนย์เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ศูนย์จุดเจ็ดสอง ตารางเมตรนะ ตารางเมตรนะครับเห็นไหมครับว่า เราได้คำตอบแล้วนะอ่า ศูนย์จุดเจ็ดสอง ตารางเมตรนะครับนะอ่านี่คือข้อแรกที่เกี่ยวข้องกับการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมโดยใช้เส้นทแยงมุมรูปแรกเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปเบ้ารูปสี่เหลี่ยมรูปร่องอ่ารูปสี่เหลี่ยมรูปเบ้ามีเส้นทแยงมุมอยู่สองเส้นก็อ่าก็แสดงว่านักเรียนก็จะต้องใช้ความยาวของเส้นทแยงมุมนั้นมาคูณกันแล้วก็คูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสองเนาะอ่ะต่อไป อ่ะต่อไปไปดู ไปดูโจทย์อีกหนึ่งข้อครับอ่าโจทย์ข้อนี้พูดถึงการหาพื้นที่ ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนบ้างรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับนะมี เส้นทแยงมุมกับระบุมาในโจทย์เส้นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนชื่อว่า A C E R A C E R นะครับมีเส้นทแยงมุมอาคราวนี้เรามาดูข้อมูลที่อยู่ข้างล่างเขาบอกว่าส่วนของเส้นตรง เอส เอ ส่วนของเส้นตรง เอส เอ ยาว สามจุดห้า เซนติเมตรอ่าคุณครูขอใช้เป็นสีดำอ่าอ่าใช้เป็นสีดำแล้วกันเส้นนี้ครับ เอส เอ เนี่ย สามจุดห้า เซนติเมตร แต่มันยังไม่ใช่เส้นทแยงมุมเพราะว่าเส้นทแยงมุมเราต้องลากจาก A มายังถึง E เลยอ่ะตรงนี้ สามจุดห้า ตรงนี้ก็ต้อง สามจุดห้า เพราะว่า สมบัติของ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเส้นทแยงมุมตัด กันใช่ไหมครับอ่าเส้นทแยงมุมเนี่ยที่จะตัดกันเนี่ยจะแบ่งอ่าเส้นทแยงมุมออกเป็นสองส่วนเท่ากันถูกไหมเพราะฉะนั้นเส้นนี้ครับ A ส่วนของเส้นตรง เอส เอ เนี่ย สามจุดห้า ตรงนี้ก็ สามจุดห้า เพราะฉะนั้นเส้นตรงนี้ เส้นตรงนี้ ก็จะมีความยาวเส้นสีดำนะครับเส้นสีดำนะจะมีความยาวเจ็ด เซนติเมตร อ่าเส้นยาวเลยนะครับเจ็ดเซนติเมตรต่อไปคุณครูเปลี่ยนปากกาเป็นสี สีเขียวจะเห็นไหม อ่าส่วนของเส้นตรง เอส อาร์ ส่วนของเส้นตรง เอส อาร์ ตรงนี้ครับนี่ ส่วนของเส้นตรง เอส อาร์ ตรงนี้เนี่ย มีความยาวหกเซนติเมตร ลากยาวไอ้นั้นแค่ครึ่งเดียวถูกไหมอ่าแล้วถ้าอีกครึ่งหนึ่งเนื่องจากว่าเราใช้สมบัติของเส้นทแยงมุมที่ตัดกันใช่ไหมครับตรงนี้ก็จะต้องหกเซนติเมตรเหมือนกันเพราะฉะนั้นเส้นสีเขียวตรงนี้ เส้นสีเขียวทั้งเส้นเลยนะครับจะมีความยาวคือสิบสองเซนติเมตรอ่า เพราะฉะนั้นเราก็จะทราบเส้นทแยงมุมแล้วถ้านักเรียนไม่สังเกตดีๆแล้วไม่อ่านโจทย์ดีๆนักเรียนบางคนอาจจะใช้เส้นทแยงมุมที่เป็น สามจุดห้า คูณกับหกแต่จริงๆแล้วเส้นทแยงมุมคือทั้งเส้น อ่าเพราะฉะนั้นเราจะได้ เจ็ดกับสิบสองนะครับอ่าไปเริ่มต้นหาพื้นที่เลยพื้นที่ ของรูป สี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูน A C E R เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง คูณผลคูณ ของความยาว เส้น ทะแยงมุมเอาละครับ เศษหนึ่งส่วนสองอ้าวเมื่อกี้ผลคูณของเส้นทแยงมุมเส้นทแยงมุมมีสองเส้นเส้นแรกหนูจะหยิบเส้นไหนขึ้นมาก่อนก็ได้อ่ะคุณครูหยิบเส้นสีดำขึ้นมาก่อนเส้นสีดำนั้นมีความยาวเจ็ดเซนติเมตรส่วนเส้นสีเขียว มีความยาวเป็นสิบสองเซนติเมตร มีหน่วยเป็นตา ราง เซนติเมตรนั่นเอง อ้าวคูณกันเลยครับอ่าคูณกันเลยสองกับสิบสองนี่ตัดทอนกันได้เนาะเหลือหก หก เจ็ดได้สี่สิบสอง ตารางเซนติเมตรเอาละครับนี่ก็คือ นี่ก็คือตัวอย่างทั้งสองตัวอย่างนะครับนะแม้ว่าคุณครูจะไม่ยกตัวอย่างของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็จริงแต่ว่าหนูก็น่าจะพอมองออกนะครับนะทั้งในรูปของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวแล้วก็รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนอย่าลืมนะครับว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้หนูจะต้องดูดีๆเหมือนข้อแรกเมื่อกี้เนี่ยโจทย์เขาระบุเส้นทแยงมุมมาให้แล้วซึ่งหนูก็ใช้เส้นทแยงมุมได้เลยนะครับนะแต่โจทย์ข้อนี้เนี่ยข้อข้อที่สองเนี่ยดันให้ แค่ครึ่งเดียวของเส้นทแยงมุมมาเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องดูให้ดีๆนะครับนะว่าสิ่งที่เขากำหนดมาให้เนี่ยมันใช่เส้นทแยงมุมจริงๆหรือเปล่าหรือมันยังไม่ใช่ แล้วนักเรียนก็ต้องคิดให้ดีๆนะครับนะมีเหตุผลในการเลือกนะครับนะไม่ฉะนั้นแล้วคำตอบของเราอาจจะผิดไปได้นะครับนะเอาคุณครูก็หวังว่านะครับนะสองข้อนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในการหา พื้นที่ของรูปที่คุณครูจะกำหนดให้ ในแบบฝึกหัดนะครับ มีอยู่ทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกัน อย่าลืมตัดรูปแปะลงไปในสมุดแล้วก็หาพื้นที่ แล้วก็นำมาส่งคุณครูในวันเวลาที่คุณครูกำหนดนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีครับ